More Gang มันทุกมอ ช่วง More Issue ตอน Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไร จัดมาให้เต็มกับ GoldCity สนับสนุนโดยรองเท้าผ้าใบนักเรียนโกลด์ซิตี้ชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้โกลด์ซิตี้
ก็มาสู่ช่วงสำหรับวัยรุ่นวัยสร้างสรรค์อย่างน้องๆนะครับกับช่วง
ครับ
Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity ครับผม
ใช่ครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะทำให้น้องๆนะครับกล้าคิดกล้าลงมือทำเพื่อสร้างฝันให้เป็นจริงนะครับผมอ่าแล้ววันนี้นะครับอยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยได้รับ feedback ที่ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ
Feedback
แต่ละคลิปที่ส่งมาเนี่ยได้รับการโหวตการคอมเมนต์การคลิกเข้าไปดูแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยครับ
เยอะมากเลยนะ ล้นหลามมากครับ
มโหฬารเลยทีเดียว
ใช่นะครับ แต่วันนี้เราก็เลยมาอัปเดตให้ชาว More Gang ได้รู้กันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้หนึ่งคลิปนะครับหนึ่งคลิปหนึ่งเดียวเลยที่โดนใจมีคนโหวตมากที่สุดมีชื่อเงินรางวัลสามหมื่นบาทเลย
อืม โอ้โห
แต่จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราค่อยบอกครับ
ตอนนี้นะครับเรามี สิบ คลิปนะครับที่เข้ารอบที่มีคะแนนโหวตแล้วก็คะแนนคอมเมนต์เนี่ยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเยอะที่สุดเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สิบ คลิปนี้ ไปดูกันเลยครับ
I got my homegirls, Miss Nanny, Miss Bell.
ฉันเป็นคน ที่คล่องตัว ฉันคล่องตัวและไม่ทำ
เป็นไงนะครับ เพราะชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์อย่างนี้นะครับ ก็ได้มาเป็นสิบคลิปนี่ คุณรู้ไหมว่ามันยากมาก
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้คลิปนะครับที่ได้รับการโหวตมากที่สุด
ว้าว
แล้วก็ได้รับการแบบเหมือนกับว่าถูกใจกรรมการมากที่สุดนะฮะ
ครับ
สามคลิปดังนี้ครับผม
สำหรับรางวัลชนะเลิศทุนการศึกษา สามหมื่น บาทหนึ่งรางวัลได้แก่คลิปนี้เลยครับ ต่อกันด้วยคลิปที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหนึ่งรางวัลก็คือคลิปนี้นั่นเองครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งรางวัลได้แก่คลิปนี้เลยครับนอกจากนั้นเรายังมีรางวัลชมเชยเป็นทุนการศึกษารางวัลละ สามพัน บาทมอบให้อีกเจ็ดรางวัลดังนี้ครับ
ไม่มีเฉพาะรางวัลเฉพาะคนส่งนะครับสำหรับคนที่โหวตเนี่ย
ครับ
รางวัลก็มีให้ครับ
ว้าว
อืมใช่ครับผมสามารถไปเช็คได้นะครับผู้ที่ได้รางวัลสำหรับคนโหวตนะครับเข้าไปได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลซิตี้คลิปคอนเทสต์ ดอท คอม ครับผม
ใช่นะครับ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลซิตี้ฟู้ดแวร์ นะครับ และเดี๋ยวทาง GoldCity เนี่ย จะ delivery ของส่งถึงบ้านรางวัล
โอ้ เยี่ยมมากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่น้องๆที่แบบอยากจะร่วมสนุกแต่ไม่มันไม่ทันอ่ะ
ครับผม
ไม่ทัน
เสียดายไม่ต้องเสียดายไปนะครับ เพราะว่าสามารถติดตามกิจกรรมกับ GoldCity ในครั้งต่อไปได้เร็วๆนี้นะครับ ที่ Facebook GoldCity Fanpage นั่นเองครับผม
ครับผมสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้มาทำความรู้จักกับทั้ง สาม เจ้าของรางวัลชนะเลิศนะครับผมสามคนนี้นะครับเป็นคนที่สร้างสรรค์คลิปได้โดนใจมากที่สุดนะครับผมใครเป็นใครต้องรอดูกันนะครับ